กราบสวัสดีมิตรรักแฟนหนังทุกท่านครับ วันนี้ผมมีหนังดีจะมาสปอยให้เพื่อนๆฟังอีกแล้วครับ หนังเรื่องนี้สร้างจากเรื่องจริงของผู้หญิงคนหนึ่งที่เคยตกเป็นเหยื่อของพวกค้ามนุษย์ และตอนนี้คุณก็อยู่กับผม Mozz Video กับการสปอยหนังเรื่อง Eden ภาวนาต้องรอด อีเดน เด็กสาววัยรุ่นเชื้อสายเกาหลี เธอเติบโตที่อเมริกา เนื่องจากพ่อแม่ของเธอนั้นได้ย้ายมาตั้งรกรากอยู่ที่นี่ ครอบครัวของเธอทำธุรกิจค้าขาย ซึ่งเธอก็ต้องคอยช่วยพ่อแม่ทำงานอยู่เสมอ แต่ในวันนี้แม่ของเธอนั้นไม่ต้องการให้เธออยู่ทำงานจนดึกดื่น เลยสั่งให้เธอกลับบ้านก่อน4 ทุ่ม แต่แล้วเธอก็แหกกฎ โดยหลังจากที่เธอเลิกงาน เธอได้แอบหนีไปเที่ยวผับกับแอบบี้เพื่อนสาวคนสนิทของเธอ พอมาถึงที่ผับก็มีหนุ่มหล่อคนหนึ่งมาหาแอบบี้ และเขาก็ได้เลี้ยงเหล้าพวกเธอแอบบี้ได้ยุให้อีเดนนั้นเข้าไปคุยกับเขา ซึ่งก็ดูเหมือนว่าทั้งอีเดนและชายคนนั้นเข้ากันได้ดี แอบบี้ก็เลยออกไปกับผู้ชายอีกคน โดยปล่อยให้ทั้งสองนั้นจู๋จี๋กัน2 ต่อ 2 จากนั้นหนุ่มหล่อก็อาสาไปส่งอีเดนที่บ้าน แต่ในระหว่างทางชายหนุ่มก็ขอจอดไว้รับโทรศัพท์สักครู่ และในระหว่างที่เอเดนรออยู่นั้น เธอก็เหลือบไปเห็นหลังรถมียูนิฟอร์มหลากหลายอาชีพและป้ายชื่อมากมาย ซึ่งมันก็ทำให้เธอรู้ทันทีว่าพวกนี้เป็นแก๊งต้มตุ๋นจึงรีบวิ่งหนีออกจากรถ แต่ก็ไม่ทันซะแล้ว เพราะพวกมันเนี่ยไม่ได้มาคนเดียว พออีเดนนั้นฟื้นขึ้นมา พอได้สติ เธอก็พบว่าเธอถูกจับมัดไว้อยู่บนเตียง และมีหมอผู้หญิงคนหนึ่งนั้นเดินเข้ามา แล้วฉีดยาสลบให้กับเธอ จากนั้นหมอก็ได้ถอดเหล็กดัดฟันให้กับอีเดน และก็อาบน้ำสระผมให้กับเธอ ทั้งที่เธอเนี่ยยังสลบอยู่ แล้วอีเดนก็ได้ฟื้นขึ้นมาอีกครั้ง เธอก็พบว่าตอนนี้เธอถูกขังไว้ยังอีกที่หนึ่ง แต่อีเดนนั้นก็ไม่ได้ถูกขังที่นี่อยู่คนเดียว ยังมีเด็กสาววัยรุ่นอีกหลายคน ที่เจอชะตากรรมเดียวกับเธอ และไอ้พวกที่จับเธอมาเนี่ย มันก็คือพวกค้ามนุษย์นั่นเองครับ มันจะเลือกจับเฉพาะเด็กสาว และบังคับขายบริการทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นทางเพศ นั่งดิ้ง หรือแม้แต่ทำความสะอาดบ้าน บางคนก็ถูกส่งไปขายบริการที่ดูไบ และหัวหน้าของพวกนั้นก็เป็นตำรวจซะด้วย นั่นก็คือโรเบิร์ตกาว หรือชื่อในวงการด้านมืดก็คือบ๊อบ แต่เขาเนี่ยก็ไม่ใช่หัวหน้าใหญ่ที่สุดหรอกนะครับ ยังมีหัวหน้าของหัวหน้าอีก เรียกว่าขบวนการนี้เนี่ยมันซับซ้อนมากๆ ซึ่งเมื่อ2 วันก่อนก็มีเด็กสาวคนหนึ่งนั้นหนีออกไป ไอ้บ๊อบเนี่ยก็เลยตามจับและจัดการเธอ โดยจับสัญญาณที่ติดอยู่ตรงข้อเท้า และก็บังเอิญศพของเธอนั้นมีคนมาเจอ และนั่นเนี่ยก็คือตำรวจและเจ้าของที่ดินตรงนั้น ด้วยความที่ทั้งสองนั้นเห็นแล้วว่า ที่ข้อเท้าของเธอมีเครื่องตรวจจับสัญญาณ ซึ่งแน่นอนว่ามันเนี่ยเป็นหลักฐานมัดตัวเขาและองค์กร ไอ้บ๊อบเนี่ยมันก็เลยจัดการยิงทั้งสองตายคาที่ และก็จัดฉากว่าพวกเขาเนี่ยฆ่ากันเอง และอีเดนตอนนี้เธอก็เสียใจมาก เธอไม่คิดว่าการที่เธอหนีแม่มาเที่ยวเนี่ย มันจะเปลี่ยนชีวิตเธอไปตลอดกาล ต่อมาไอ้พวกคนร้ายเนี่ยก็แจกลูกแมวให้กับสาวๆคนละตัวครับ เพื่อให้พวกเธอเนี่ยไม่รู้สึกเบื่อ และจะได้ไม่เครียด และในทุกๆเดือนเนี่ยพวกมันก็จะให้เด็กสาวเนี่ยเข้ารับการตรวจครรภ์ถ้าคนใดท้องเนี่ยก็จะจับแยกไว้ต่างหาก และพอเด็กทารกคลอดมาเนี่ยพวกมันก็จะเอาเด็กเนี่ยไปขาย และหนึ่งในพวกเด็กสาวคนหนึ่ง เธอชื่อว่าสเวตลาน่าซึ่งเธอนั้นได้ใส่เสื้อคลุมสีน้ำเงิน ด้วยความที่เธอตั้งใจทำงานตามคำสั่งของพวกคนร้าย พูดง่ายๆก็คือเธอเนี่ยเป็นเด็กดีและให้ความร่วมมือ ก็เลยได้สิทธิพิเศษช่วยงานอื่นๆในออฟฟิศบ้าง ซึ่งก็ไม่ได้โดนบังคับขายบริการให้กับลูกค้า หรือว่าทำอะไรแปลกๆ จากนั้นอีเดนก็ได้รู้จักกับพิเซราซึ่งอยู่ที่นี่ก่อนหน้าเธอมาแล้ว 2 ปี และงานแรกของเอเดนก็คือการแต่งชุดเซ็กซี่คู่กับพิเซล่าแล้วทั้งสองก็ถูกมัดมือพร้อมกับโดนเฆี่ยนตีอยู่หน้ากล้อง ซึ่งไอ้พวกคนร้ายเนี่ยก็อัดคลิปเธอไว้ และวันต่อมาอีเดนก็ถูกส่งตัวให้ไปรับแขกที่ม่านรูด และคนชื่อวอนเนี่ยก็เป็นคนไปส่ง ไอวอนเนี่ยก็คือคนที่คอยไปส่งสาวที่จะคอยไปทำงาน รวมถึงเป็นหัวหน้าควบคุมหน้างาน และคอยรับคำสั่งจากไอ้บ๊อบอีกที และวอนเนี่ยก็ปล่อยให้ทั้งสองเนี่ยอึบกันไป ส่วนมันเนี่ยจะรออยู่ในห้องน้ำสักพักชายคนนั้นเนี่ยก็โดนอีเดนกัดน้องชาย แล้วเธอเนี่ยก็วิ่งหนีไปยังบ้านคนที่อยู่ใกล้ๆ และร้องขอความช่วยเหลือ แต่ไอ้วอนเนี่ยก็วิ่งตามมาจับเธอได้ทัน และก็ใส่กุญแจมือไว้ พร้อมทั้งบอกกับแก๊งคุณนายที่กำลังนั่งจิบน้ำชาอยู่ว่ามันไม่มีอะไรเกิดขึ้น เธอเนี่ยเป็นคนบ้า และบอกพวกเธอเนี่ยไม่ต้องแจ้งตำรวจ ซึ่งพวกคุณนายเนี่ยก็เชื่อที่ไอวอนโกหก แล้วก็ไม่ช่วยเธอ และอีเดนเนี่ยเธอก็ต้องถูกทำโทษ โดยการจับแช่น้ำแข็งนั่นคืน หลังจากนั้นเนี่ยไอ้วอนเนี่ยก็โดนไอ้บ๊อบเนี่ยด่าครับที่ปล่อยให้อีเดนเนี่ยทำร้ายลูกค้า และยังเกือบหนีไปได้ และ1ปีเนี่ยก็ผ่านไป ในระหว่างที่สาวๆพักเบรกอยู่นั้นอีเดนเนี่ยได้สังเกตอยู่ว่าสเวตลาน่าเนี่ยได้ใส่แหวนของเธออยู่ ซึ่งเธอเนี่ยก็คงได้มาจากผู้คุม แหวนวงนั้นเนี่ยเป็นแหวนของพ่อของเธอที่ให้เป็นของขวัญ และเธอเนี่ยก็คิดหาวิธีที่จะเอามันคืน พี่เซลล่าเนี่ยก็ถามอีเดนว่าตอนนี้เนี่ยเธออายุเท่าไหร่ ซึ่งอีเดนเนี่ยก็ตอบไปว่าตอนนี้เธออายุ 19 พี่เซลล่าเลยถามต่อว่าพวกนั้นเนี่ยรู้ไหมว่าเธออายุ 19 อีเดนเนี่ยก็เลยส่ายหน้า และอีเดนเนี่ยก็เลยถามกลับไปว่าพี่เซลล่าเนี่ยอายุเท่าไหร่ เธอตอบว่าอายุ 15 ปี ดูเหมือนว่าอีเดนเนี่ยเริ่มจะแก่เกินที่จะรับแขกแล้วครับ เพราะไอ้พวกนี้เนี่ยมันจะเลือกเฉพาะเด็กสาวๆที่ไม่เกิน 20 สักพักเนี่ยก็มีคนมาเรียกพี่เซลล่าให้เธอเนี่ยไปทำอะไรสักอย่าง และในวันนี้ไอวอนเนี่ยก็พาอีเดนไปรับแขกที่สถานบริการแห่งหนึ่ง ซึ่งก็ต้องติดป้ายรอลูกค้ามาเลือก และก็มีชายแก่คนหนึ่งมาเลือกเธอ ซึ่งเธอเนี่ยก็ต้องไปรับแขกและต้องทำตามที่ลูกค้าสั่ง หลังจากเธอทำงานเสร็จ ระหว่างทางกลับบ้าน เธอก็ได้แอบเอาส้นของรองเท้าส้นสูงเนี่ยซ่อนไว้ พอเธอกลับมาอาบน้ำเตรียมตัวจะเข้านอน ซึ่งเธอเนี่ยก็นอนห้องเดียวกับสเวตลาน่า พอได้จังหวะอีเดนเนี่ยก็เอาส้นรองเท้านั้นจี้ที่คอของสเวตลาน่าให้เธอเนี่ยถอดแหวนออกมา และทั้งสองนั้นก็ตบตีกัน จนไอวอนเนี่ยต้องเข้ามาแยก แล้วมันเนี่ยก็ด่าอีเดน และบอกเธอเนี่ยให้เลิกสร้างปัญหาได้แล้ว แถมมันเนี่ยยังบังคับอีเดนให้กินแหวนเข้าไปเพื่อเป็นการลงโทษ แล้วอีเดนเนี่ยก็ถือโอกาสขอไปช่วยงานไอวอน และอ้างว่าเธอเนี่ยอายุ 19 แล้ว แก่เกินไปที่จะรับแขกแล้ว แต่ไอวอนเนี่ยก็ไม่ตกลง และไล่อีเดนเนี่ยกลับไปนอน วันต่อมาอีเดนกับสองสาวออกไปทำงานเช่นเคย ซึ่งเหมือนเดิมไอวอนเนี่ยก็เป็นคนคุม วันนี้ก็เป็นงานชิวๆคือการนั่ง drink ในงานปาร์ตี้ แต่ก็เหมือนว่าคนที่จ้างเธอเนี่ยแอบตุกติก มันเนี่ยจะไม่ยอมจ่ายเงิน ไอวอนเนี่ยมันก็เริ่มโมโห เลยให้อีเดนมาช่วยเพราะมันจะไปทวงตังค์และเอาปืนขู่ลูกค้าถ้าไม่จ่ายเนี่ยมึงตายคนจ้างเนี่ยก็เลยยอมจ่าย700 ดอลลาร์แต่ไอ้วอนเนี่ยก็ยังไม่พอใจมันต้องการค่าเสียเวลาเพิ่มอีก300และมันก็ให้อีเดนนับเงินครับเหตุผลที่ไอวอนให้อีเดนมานับเงินเนี่ยก็เพราะว่ามันเนี่ยต้องโฟกัสที่ปืนแต่ถ้าว่าตอนนี้เนี่ยสองสาวก็แอบหนีไปแล้วครับไอวอนเนี่ยก็รีบตามพวกเธอไปแต่อีเดนนั่นก็บังเอิญเหลือไปเห็นสองสาวนั้นอยู่ที่ซูเปอร์มาร์เก็ตพอดีอีเดนนั่นก็ชั่งใจว่าจะบอกไอวอนดีไหมหรือจะไม่บอกดีแต่สุดท้ายเนี่ยเธอก็เลือกที่จะบอกไอวอนและที่เธอทำแบบนั้นเนี่ยเพราะว่าเธอต้องการที่จะให้ไอวอนเนี่ยไว้ใจเธอและจะได้ให้ไปช่วยงานในส่วนอื่นๆซึ่งจะทำให้เธอเนี่ยมีโอกาสที่จะหนีรอดและไม่โดนจับมากขึ้น และในตอนดึกอีเดนเนี่ยก็เกิดปวดท้องอึและเธอนั้นก็อึแหวนออกมาแล้วเธอก็เอามาล้างสบู่จากนั้นเธอก็ใส่แหวนไว้ซึ่งนั่นก็เป็นสมบัติชิ้นเดียวที่ติดตัวเธอมาวันต่อมาไอ้วอนนั้นให้อีเดนไปนั่งรับโทรศัพท์ลูกค้าแทนสเวตลาน่าและก็ดูเหมือนว่าเธอนั้นไม่ค่อยพอใจแต่ก็ต้องทำตามอย่างที่ไอ้วอนบอกจากนั้นมันก็สอนงานให้อีเดนในแต่ละสายนั้นมันก็จะมีโค้ดลับว่าอยากได้สาวประเภทไหนและต้องจดสถานที่และเวลาและถ้ามีสายไหนถามราคานั้นแปลว่าเป็นสายตำรวจให้วางทันทีไปเลยเพราะลูกค้าจริงๆเนี่ยจะรู้เรทราคาอยู่แล้วจากนั้นอีเดนก็ได้กลายเป็นผู้ช่วยของไอวอนครับและมันก็สอนให้อีเดนหัดขับรถแต่ก่อนจะให้ขับเนี่ยมันก็ฉีดยาบางอย่างให้กับเธอและอีเดนเนี่ยก็มีอาการมึนๆที่ไอวอนทำอย่างนั้นเนี่ยเพื่อให้มันเนี่ยมั่นใจว่าอีเดนเนี่ยจะไม่ฉวยโอกาสหนีไปหรือถ้าเธอหนีไปเนี่ยก็หนีไปได้ไม่ไกลพอเธอหัดขับรถไปสักพักอีเดนเนี่ยก็จอดรถและพยายามจะบวบให้ไอวอนและมันเนี่ยก็เหมือนจะชอบซะด้วยแต่ก็ห้ามอีเดนไว้เพราะว่ามันเนี่ยมีกฎอยู่ข้อหนึ่งคือจะไม่มีอะไรกับสาวๆที่จับมาทำงาน ตัดภาพมาที่ไอ้บ๊อบมันก็มาเป็นวิทยากรบรรยายให้งานตำรวจที่เข้าอบรมหลังจากงานเสร็จก็มี FBI คนหนึ่งเข้ามาทักทายแต่ก็ต้องการคุยเป็นการส่วนตัวเกี่ยวกับคดีเมื่อปีที่แล้วที่ตำรวจกับชายอีกคนเนี่ยถูกยิงตายเนื่องจากว่าตอนที่เกิดเหตุนั้นสัญญาณโทรศัพท์ของไอ้บ๊อบเนี่ยมันอยู่แถวนั้นพอดี FBI คนนั้นเนี่ยก็เลยคาดว่าบ๊อบเนี่ยอาจจะเห็นเหตุการณ์บางอย่างแต่ไอ้บ๊อบเนี่ยก็ทำเนียนๆว่ามันเนี่ยไม่รู้เรื่องและบอกไปว่าถ้าเกิดอะไรขึ้นเนี่ยมันจะติดต่อกลับแล้วกัน FBI คนนั้นเนี่ยก็เลยปล่อยไอ้บ๊อบไป และในวันนี้ครับอีเดนก็มานั่งรอรับโทรศัพท์ลูกค้าและก็มีสายหนึ่งโทรเข้ามาซึ่งสายนี้เนี่ยก็เอ่ยถามราคาอีเดนเนี่ยก็เลยบอกไว้ว่า600 US ซึ่งสายนี้เนี่ยน่าจะเป็นตำรวจและเธอเนี่ยก็ทำเนียนๆไปซึ่งเธอเนี่ยก็คิดว่าดีซะอีกพวกมันเนี่ยจะได้ถูกจับ แล้วจากนั้นเนี่ยอีเดนก็ได้ช่วยไอ้วอนเอาศพเนี่ยไปทิ้งที่แม่น้ำซึ่งไอ้บ๊อบเนี่ยมันก็มารออยู่ก่อนแล้วจากนั้นทั้งสามเนี่ยก็นั่งเรือไปที่กลางแม่น้ำและไอ้วอนเนี่ยมันก็เลยถามไอ้บ๊อบว่าโดนตำรวจตามสืบเนี่ยเป็นยังไงบ้างซึ่งไอ้บ๊อบเนี่ยก็บอกว่ามันเนี่ยเอาอยู่ไม่ต้องห่วงนู่นตำรวจหรอกไม่มีทางสาวถึงพวกเราแน่ๆและมันเนี่ยก็ได้พูดดูถูกไอ้วอนว่าไอ้วอนเนี่ยโง่ดักดานจากนั้นไอ้วอนเนี่ยก็ทนไม่ไหวก็เลยเอาสากกระเบือเนี่ยตีหัวไอ้บ๊อบเนี่ยจนเสียชีวิตคาที่ จากนั้นไอ้วอนเนี่ยมันก็ใช้ให้อีเดนเนี่ยขับรถพามันไปที่บ้านของผู้ชายคนหนึ่งซึ่งก็คือคนที่หลอกอีเดนมาตอนต้นเรื่องนั่นแหละครับแต่ตอนนี้เนี่ยมันไปเล่นกล้ามนะกล้ามโตเชียวแต่เธอเนี่ยก็จำรอยสักมันได้อีเดนเนี่ยก็เลยขอตัวไปเข้าห้องน้ำและก็เหลือบไปเห็นห้องทำคลอดขนาดย่อมสักพักเธอก็ได้ยินเสียงผู้หญิงร้องเพลงเธอก็เลยเปิดเข้าไปดูเธอก็ได้เจอกับเพื่อนของเธอพิเซลล่าซึ่งพิเซลล่าเนี่ยก็ตั้งท้องอยู่ก็เลยถูกส่งมาที่นี่อีเดนเนี่ยก็เลยบอกให้เธอเนี่ยเงียบเดี๋ยวพวกนั้นเนี่ยจะได้ยินและอีเดนก็สัญญาว่าเธอเนี่ยจะรีบกลับมาช่วยจากนั้นอีเดนก็รีบออกจากห้องน้ำทันทีขณะเดียวกันพวกไอ้วอนเนี่ยมันก็กำลังดูข่าวที่มีคนเนี่ยเจอศพไอ้บ๊อบแล้วและดูเหมือนว่าบ๊อบเนี่ยจะได้เลื่อนยศและถูกชมเชยซะงั้นพวกไอ้วอนเนี่ยก็เลยพากันหัวเราะเยาะด้วยความหมั่นไส้และในระหว่างที่เดินทางกลับไปที่พักไอ้วอนเนี่ยก็ได้รับโทรศัพท์ว่ามีคำสั่งให้เก็บของย้ายออกไปและพาสาวๆเนี่ยบินหนีไปที่ดูไบเนื่องจากว่าอีวานที่พาเด็กสาวออกไปทำงานเนี่ยเผลอพูดความลับออกไปกับตำรวจและตอนนี้เนี่ยทุกคนก็ต้องช่วยเก็บเอกสารทั้งหมดไปเผาทิ้งจากนั้นก็ขนสาวๆขึ้นรถส่วนอีเดนเนี่ยก็ต้องแยกไปกับไอวอนเพื่อไปช่วยเตรียมพาสปอร์ตที่บ้านของมันแล้วสักพักมันก็ลุกไปทำอะไรสักอย่างข้างนอกและวางที่สูบยาเสพติดไว้อีเดนเนี่ยก็ถือโอกาสนั้นเอายาฆ่าแมลงในฉีดเข้าไปในหลอดแล้วก็รีบเอากลับวางที่เดิมซึ่งไม่นานไอวอนเนี่ยก็กลับมาแล้วก็หยิบหลอดแก้วเนี่ยมาสูบยาต่อพอมันสูบเข้าไปสักพักเนี่ยมันก็หายใจติดขัดก็เลยใช้ให้อีเดนเนี่ยไปหยิบน้ำให้หน่อยพออีเดนไปเปิดตู้เนี่ยก็เจอกับเข็มฉีดยาเธอก็เลยหยิบมาด้วยเผื่อไอ้วอนเนี่ยยังไม่ตายจะได้ฉีดยาซ้ำอีกรอบแต่เมื่อเธอกลับมาเนี่ยไอ้วอนก็เสียชีวิตคาที่ไปแล้วครับจากนั้นอีเดนก็เลยเอากรรไกรมาตัดสายที่รัดข้อเท้าเธอออกแล้วก็หอบกระเป๋าเงินขับรถไปทันทีแล้วมุ่งหน้าไปที่บ้านของชายที่จับเธอมาแล้วก็จ่ายเงินก้อนหนึ่งเพื่อขอเจอกับพิเซลล่าในระหว่างที่ชายคนนั้นนำทางอีเดนจังหวะนี้มันก็หันหลังอีเดนก็เลยฉีดยาฆ่าแมลงใส่ชายคนนั้นจากนั้นเธอก็รีบพาพิเซลล่าเนี่ยหนีทันทีแต่ดูเหมือนว่าพิเซลล่าเนี่ยคลอดลูกแล้วครับและพวกมันเนี่ยก็คงเอาลูกเธอเนี่ยไปขายเรียบร้อยแล้วอีเดนเนี่ยก็เลยพยายามอธิบายให้เธอฟังและก็บอกพวกเราเนี่ยจะรีบหนีออกไปจากที่นี่ จากนั้นอีเดนกับพิเซลล่านั้นก็หนีมาสำเร็จครับพอเธอหนีมาได้เนี่ยก็รีบจอดแวะใช้โทรศัพท์สาธารณะโทรหาแม่ซึ่งพอแม่ได้ยินเสียงลูกสาวเนี่ยก็ร้องไห้ด้วยความดีใจและหนังเนี่ยก็ได้จบลงครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับเพื่อนๆ หนังเรื่องนี้เนี่ยก็ได้สะท้อนให้เห็นมุมมองด้านมืดของสังคม ซึ่งน้อยนักที่เหยื่อเนี่ยจะมีชีวิตรอดออกมา เพื่อมาเล่าและตีแผ่ให้สังคมเนี่ยรับรู้ ซึ่งมันก็มีประโยชน์มากสำหรับคนรุ่นหลัง และสอนให้เราเนี่ยรู้ว่าไม่ควรไว้ใจใครง่ายๆ และหนังเรื่องนี้ก็ได้คะแนนจาก IMDb ไป 6.6 คะแนน Rotten Tomato 85% ถ้าชอบก็ช่วยกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน และอย่าลืมไปกดติดตามแฟนเพจ Mozz Video ไว้ด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ